มี 3 เทคนิคที่หลายคนอาจจะยังไม่กล้าพูดถึงกันตรงๆ แต่วันนี้เราจะมาคุยกันแบบชัดเจน ในฐานะแพทย์หญิงที่ทำงานมานานกว่า 15 ปี ผมเห็นคู่รักมากมายที่มาปรึกษาเรื่องความสัมพันธ์ แล้วพวกเขาก็บอกว่า หมอครับทำไมเมื่อก่อนมันดี แต่ตอนนี้มันเหมือนจืดชืดไปหมด วันนี้เราจะมาพูดถึง 3 เทคนิคที่เมื่อทำถูกวิธี มีความปลอดภัยและได้รับความยินยอมอย่างชัดเจนแล้ว มันสามารถปลุกความรู้สึกที่เคยสูญหายไปให้กลับมาได้ ผมเป็นแพทย์หญิง ชลธิชา วรนันท์ ผมเชี่ยวชาญด้านสุขภาพชาย และระบบทางเดินปัสสาวะ วันนี้เราจะไม่มีการตัดสิน ไม่มีความอาย มีแต่ความยินยอม ความใส่ใจ และวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ที่เข้าใจง่าย ถ้าสิ่งที่ผมจะอธิบาย มันทำให้คุณสนใจ ก่อนอื่น คุณต้องคุยกับคู่ครองของคุณก่อน ตกลงเรื่องคำพูด ตกลงเรื่องขอบเขต เลือกสัญญาณง่ายๆ เพื่อหยุดพัก และวางแผนเรื่องการดูแล หลังจากนั้นเมื่อทำครบทุกขั้นตอนแล้วค่อยเริ่มได้ ก่อนที่เราจะลงรายละเอียดเทคนิคไหนก็ตาม คุณต้องสร้างบริบทก่อน นั่งคุยกันสองคนตอนที่แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว ใจเย็นๆ วางแผน 3 เรื่อง 1. อะไรที่ทำให้รู้สึกดี 2. อะไรที่ห้ามทำเด็ดขาด และ 3. อะไรที่คุณเต็มใจลอง ถ้าบรรยากาศเหมาะสม เลือกสัญญาณหยุดที่ได้ยินง่าย เช่นคำว่า สีแดง หรือ หยุด เลือกสัญญาณเบาๆ เช่นคำว่า สีเหลือง หรือ ช้าหน่อย ตกลงว่าจะเช็คความรู้สึกกันยังไง โดยไม่ทำลายบรรยากาศ ผมชอบใช้วิธีบีบมือสองครั้ง แปลว่า เพิ่มได้ แตะสองครั้งแปลว่า เบาลง แล้วก็กระซิบคำว่าดี ทุก 2-3 นาที ตกลงกันว่าหลังจากเสร็จแล้วจะทำอะไร เช่น เตรียมน้ำไว้ข้างเตียง ลูบไล้เบาๆ พูดคำชมเชยสัก2-3คำ ระบบประสาทของคุณจะได้เรียนรู้ว่ามีการลงจอดที่นุ่มนวล แต่ทำไมสิ่งที่ถูกห้ามถึงรู้สึกมีพลังขนาดนั้น ความแปลกใหม่และการแลกเปลี่ยนอำนาจที่มีการควบคุม จะดึงดูดความสนใจและระบบรางวัลในสมอง เมื่อคุณเพิ่มแรงกดที่สม่ำเสมอ และจังหวะ คุณจะกระตุ้นเส้นประสาทลึกในร่างกาย ทั้งเส้นประสาทพูเดนดอร์และไทเจมินอล รวมถึงตัวรับความรู้สึกเกี่ยวกับการยืดและแรงกดในผิวหนัง และพังผืด นี่คือเหตุผลที่การเคลื่อนไหวเหล่านี้ เมื่อได้รับการร้องขอและยินยอมแล้ว มันจะรู้สึกดั้งเดิม ไม่ใช่เพราะมันผิดกฎ แต่เพราะมันปลุกวงจรที่ชีวิตประจำวันที่สุภาพเรียบร้อย ไม่ค่อยได้เปิดใช้งาน เทคนิคแรกคือ การใช้คำพูดในห้องนอน ลองคิดว่ามันเป็นการสนทนาเร้าอารมณ์ที่ได้รับความยินยอม แต่มีความซับซ้อนกว่า นี่ไม่ใช่การดูถูก นี่คือการให้การยอมรับและให้อนุญาต ผู้หญิงหลายคนใช้ชีวิตทั้งชีวิตมาอย่างสุภาพ และเป็นที่ชื่นชอบ ในสภาพแวดล้อมที่มีความไว้วางใจ ภาษาที่ตกลงกันไว้ล่วงหน้า สามารถให้อนุญาตอย่างชัดเจน ให้เธอปลดปล่อยตัวเอง และได้รับการเฉลิมฉลองในความปรารถนานั้น เรื่องความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญที่สุด อย่าด้นสด ถามล่วงหน้าว่า มีคำพูดไหนที่อยากได้ยินในห้องนอน มีคำไหนที่ห้ามพูดเด็ดขาด จดวลีที่แน่นอนที่เธอชอบ และน้ำเสียงที่เธอต้องการ ไม่ว่าจะเป็นแบบขี้เล่น แบบเคารพ แบบครอบครอง หรือแบบยั่วยุ เริ่มต้นที่หูของเธอ ระบายลมหายใจอุ่นๆ ปรับลมหายใจให้เท่ากับเธอ ผูกคำพูดของคุณเข้าไปกับสิ่งที่คุณรู้สึก ลองพูดว่า ตรงนี้ ใช่แล้ว อยู่กับผม หรือตรงนี้ คุณให้ความรู้สึกที่เหลือเชื่อ หรือผมชอบที่คุณต้องการแบบนี้ ถ้าเธอต้องการคำพูดที่กล้าหาญกว่านี้ ให้พูดมันในเวลาที่ร่างกายของเธอกำลังตอบรับอยู่แล้ว มองหาการโก่งตัว การหดตัว การเต้นของกล้ามเนื้อ ให้ภาษาของคุณพูดถึงความปรารถนาของเธอ และความชื่นชมของคุณต่อมัน ไม่ใช่การดูถูกเธอ ถ้าคุณไม่แน่ใจ ใช้ประโยคที่อธิบายความรู้สึก อย่าง ผิวของคุณเย็น เสียงนั้น ความแน่นนั้น อย่าหยุดนะ เทคนิคที่ 2 คือ การตบที่มีจังหวะ ใช้สิ่งนี้เฉพาะเมื่อได้รับคำตอบว่า ใช่ อย่างกระตือรือร้นเท่านั้น นี่คือกายวิภาคศาสตร์ บริเวณก้นอุดมไปด้วยเส้นประสาทรับความรู้สึก รวมถึงแขนงของเส้นประสาทพูเดนดอน โครงสร้างของคลิทอริสไม่ใช่แค่ปุ่มเล็กๆ ส่วนบวมและส่วนโค้งของมันจะพันรอบผนังช่องคลอดไปสู่บริเวณเพอรินีอัม การตบที่ดีด้วยฝ่ามือ เปิดบนส่วนที่เป็นเนื้อของก้น สามารถส่งคลื่นของการเต้นเข้าไปลึก แทนที่จะเป็นแค่เจ็บแปลบๆ เพราะคุณกำลังกระตุ้นตัวรับแรงกด และการยืดที่สะท้อนไปถึงอุ้งเชิงกราน ทำอย่างไรให้ปลอดภัย เริ่มจากการอุ่นเครื่องด้วยการกดมืออย่างแน่นๆ นวดและลูบไล้อย่างช้าๆ จงใจที่ด้านนอกบนของก้น ปล่อยให้ผิวแดงขึ้น และกล้ามเนื้อผ่อนคลาย เล็งไปที่ส่วนบนด้านนอกของก้น หลีกเลี่ยงกระดูกก้นกบ ไต กระดูกสันหลัง และกระดูกสะโพก รวมนิ้วเข้าด้วยกัน และเปิดฝ่ามือ คิดว่ากดแล้วเด้งกลับ ไม่ใช่ตบ แล้วมีเสียงแตก เริ่มช้าๆ และเบาๆ 1-2 ครั้ง ต่อ 1 รอบการหายใจ สังเกตร่างกายของเธอ ถ้าเธอเอียงเข้าหามือของคุณ หายใจออก หรือนิ่ง นั่นคือสัญญาณดำเนินการต่อ ถ้าเธอหดตัว แข็ง ทื่อ หรือหลบออกไป ให้ลดแรง หรือหยุด เปลี่ยนตัวแปรครั้งละหนึ่งอย่าง แรงกด ความเร็ว หรือตำแหน่ง สิ่งนี้ทำให้ระบบประสาทของเธอ มุ่งเน้นไปที่สิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกดี จับจังหวะกับการเคลื่อนไหวที่สม่ำเสมอ หรือการกระตุ้นภายนอกในจังหวะสม่ำเสมอ สมองชอบรูปแบบ เมื่อคุณจะเสร็จสิ้น ให้ลงจอดอย่างนุ่มนวลเสมอ ใช้แรงกดจากฝ่ามือ จูบบริเวณนั้น และลูบไล้เบาๆ เสนอน้ำและนวดเบาๆ สัก1 นาที อกติดกับหลัง ถ้าคุณเลือกใช้ผ้าประคบ ผ้าเย็นสัก 60 วินาที ให้ความรู้สึกเหมือนสวรรค์ การดูแลหลังจากนั้นคือสิ่งที่เปลี่ยนความเข้มข้น ให้เป็นความไว้วางใจและความทรงจำแบบมาทำอีกนะ เทคนิคที่ 3 คือการดึงผม ใช้สิ่งนี้เฉพาะเมื่อได้รับความยินยอมอย่างชัดเจน และมีสัญญาณหยุดที่ชัดเจนเท่านั้น หนังศีรษะมีตัวรับความรู้สึกหนาแน่น มีเส้นประสาทจากเส้นประสาทไทเจมินอล การดึงที่แน่นและตั้งใจ ที่โคนผมสามารถสร้างคลื่นที่แผ่จากหนังศีรษะไปยังกระดูกสันหลังและพื้นอุ้งเชิงกราน คู่รักหลายคนบรรยายว่า นี่เป็นสิ่งที่ทำด้วยความระมัดระวัง มันเป็นความรู้สึกที่เข้มข้น น่าตื่นเต้น และน่าจดจำ ความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญ หลีกเลี่ยงการดึงผม ถ้ามีปัญหาที่คอ ไมเกรน หนังศีรษะ เพิ่งทำหัตถการ หรือใส่ผมต่อ ใช้นิ้วโค้งเป็นตะขอ รวบผมเล็กน้อยใกล้หนังศีรษะ อย่าจับที่ปลายผม เลือกทิศทาง ดึงอย่างช้าๆ ดึงน้ำหนักไปด้านหลัง หรือขึ้นด้านบน ค้างไว้1-2ครั้ง หายใจแล้วปล่อย คุณกำลังนำทาง ไม่ใช่กระตุก จับจังหวะการดึงกับการเคลื่อนไหวหรือจูบลึก หายใจออกเมื่อดึงเพื่อให้ร่างกายจมลงไป พูดว่า ดีเบาๆ หรือรอให้ร่างกายเอียงเข้ามา เป็นสัญญาณยินยอมที่เคลื่อนไหว ถ้าเธอเกร็งหรือคอหมุนแรง ให้หยุดนวดหนังศีรษะด้วยปลายนิ้วในวงกลมช้าๆ เพื่ออุ่นหนังศีรษะและจบด้วยการนวดเบาๆ นี่คือวิธีถักทอเทคนิคเหล่านี้โดยไม่สูญเสียจุดสำคัญ คิดว่าเวลาที่คุณอยู่ด้วยกันเป็นเส้นโค้ง โครงสร้าง การสร้าง จุดสุดยอด และการลงจอด โครงสร้างคือประโยคที่เชิญชวนและยืนยัน ลอง คุณยังต้องการเกมจังหวะที่เราพูดถึงกันไหม ด้วยชื่อ ความกล้าหาญนิดหน่อย และจังหวะที่แน่นบริเวณโคน รอคำตอบที่ยืนยันและชัดเจน การสร้างคือการค่อยๆ ทีละลมหายใจ ด้วยการสัมผัสที่ละเอียดอ่อน ใช้ฝ่ามือกดแน่น ใช้น้ำหนักช้าๆ ใช้เส้นยาว กระซิบประโยคปลอดภัยแรกที่เชื่อมกับความรู้สึก ถ้าเธอละลาย เพิ่มการดึงผมเบาๆ หรือตบเบาๆ ปล่อยให้ห้องเต็มไปด้วยจังหวะที่คุณสร้างด้วยกัน จุดสุดยอดคือจุดที่คุณเพิ่มแรง กด หรือจังหวะเล็กน้อย ตามที่ร่างกายของเธอขอ นี่คือที่ที่ภาษาที่ได้รับความยินยอมที่ข่มขึ้นเข้ามา วางมันทันทีที่คุณรู้สึก ใช่ ของเธอในมือของคุณ การลงจอดคือช่วงเวลาที่คุณลดแรงกด ชะลอจังหวะ และเน้นไปที่การกอดและหายใจ บอกเธอสักอย่างหนึ่งที่คุณชอบในการตอบสนองของเธอ นี่คือที่ที่ออกซิโทซินเข้ามาทำงาน และระบบประสาทบันทึกประสบการณ์ว่าปลอดภัย และต้องการ นี่คือสิ่งที่ไม่ควรทำ อย่าทำให้คู่ครองของคุณประหลาดใจ ด้วยภาษาที่ก้าวร้าว การตบ หรือการดึงผม อย่าพยายามเพิ่มความเข้มข้น เมื่อมีคนเมา หงุดหงิด ฟุ้งซ่าน หรือไม่แน่ใจ อย่ายืนกราน เมื่อคุณได้ยินหรือรู้สึกว่า ไม่ อย่าใช้การเล่นต้องห้ามเพื่อรักษาบาดแผลในความสัมพันธ์ แนวปฏิบัติเหล่านี้ขยายทุกอย่างที่มีอยู่แล้ว มันสำหรับคู่รักที่สามารถใจดีและซื่อสัตย์ได้ ไม่ใช่เพื่อทดสอบความภักดี หรือข้ามขอบเขตเพื่อพิสูจน์ข้อโต้แย้ง มาแก้ไขข้อผิดพลาดที่พบบ่อยที่สุดกัน ถ้าคำพูดฟังดูแปลก เริ่มจากการสังเกตและชมเชย คุณกำลังสั่น ใช่ ตรงนั้น ใช่ แล้วถ้าการตบเจ็บแบบผิดๆ คุณกำลังโดนกระดูก หรือเร็วเกินไป เคลื่อนไปที่ส่วนบนด้านนอกที่เป็นเนื้อมากกว่า และชะลอลง ถ้าการดึงผมเจ็บ คุณจับไกลจากหนังศีรษะเกินไป หรือคอบิด เริ่มใหม่เข้าใกล้ ดึงในทิศทางเดียวกับกระดูกสันหลังของเธอ ถ้ามีคนรู้สึกอายหลังจากนั้นทำให้มันเป็นเรื่องปกติ การเล่นที่เข้มข้นสามารถทำให้สมองคิดทบทวนการกระทำของพวกเขา นี่คือเหตุผลที่การดูแลหลังและการสรุปผล 2 นาที มีความสำคัญ ถาม สิ่งที่คุณชอบคืออะไร ถาม อะไรที่เราควรเปลี่ยน ถาม คุณรู้สึกดีไหม นี่คือเหตุผลที่สิ่งนี้สามารถเสริมสร้างความสัมพันธ์ของคุณ แทนที่จะสร้างความเครียด เมื่อการเล่นต้องห้ามทำด้วยความยินยอมและความใส่ใจ คุณกำลังฝึกทักษะเดียวกันที่ทำให้ความสัมพันธ์เจริญเติบโต คุณขอสิ่งที่คุณต้องการอย่างชัดเจน คุณฟังด้วยร่างกายทั้งหมดของคุณ คุณเคารพ ไม่ มากพอๆกับภาค ใช่ คุณดูแลกันและกัน หลังจากนั้น คู่รักหลายคู่ รายงานว่ามีการแสดงความรักมากขึ้นในชีวิตประจำวัน และการสื่อสารที่ง่ายขึ้น เพราะพวกเขาพิสูจน์ในช่วงเวลาที่เข้มข้นที่สุด ว่าขอบเขตของแต่ละคนได้รับการเคารพ นี่คือประเด็นสำคัญบางอย่างที่ควรตรวจสอบกับแพทย์ด้านทางเดินปัสสาวะของคุณ ถ้าใครก็ตามมีอาการปวดเฉียบพลันที่คอ หลัง หรือบริเวณอุ้งเชิงกราน หลีกเลี่ยงการดึงผม และการเล่นที่มีแรงกระแทกจนกว่าจะได้รับอนุญาต ถ้ามีประวัติความตึงของพื้นอุ้งเชิงกราน ให้ความสำคัญกับเทคนิคการผ่อนคลาย และการสัมผัสภายนอกก่อนที่จะเพิ่มจังหวะหรือแรงกด ถ้าคุณมีปัญหาการแข็งตัว รู้ไว้ว่าจังหวะที่ช้ากว่า แรงกดที่สม่ำเสมอ และการสัมผัสร่างกายเต็มที่เป็นพันธมิตรของคุณ มันลดความวิตกกังวลด้านประสิทธิภาพ และส่งเสริมการไหลเวียนของเลือด ถ้ากิจกรรมทางเพศใด ๆทำให้เจ็บ ชา แสบ ขณะปัสสาวะ หรือมีเลือดออก หยุด และขอการประเมินทางการแพทย์ ตอนนี้มารวมทุกอย่างช้าๆ คืนนี้ปรับแสงในห้องให้นุ่มนวล เก็บน้ำไว้ใกล้ มีผ้าขนหนูเล็กๆ ไว้ในมือ สรุปข้อตกลงของคุณในหนึ่งประโยค วางไว้บนโต๊ะข้างเตียง เริ่มด้วยการหายใจและรอ พูดเฉพาะสิ่งที่คุณรู้สึกจริง ๆ เปลี่ยนทีละอย่าง ลงจอดด้วยความระมัดระวัง สรุปผลอย่างเป็นมิตร คุณไม่ได้ข้ามขอบเขต คุณกำลังวาดกรอบและเล่นอยู่ในนั้น สำหรับคุณลุงคุณป้าที่ต้องการไปไกลกว่านี้ นี่คือผลิตภัณฑ์เสริม 4 ชนิดที่ผมแนะนำสำหรับการแข็งตัวที่แข็งแรงและยาวนานขึ้น ระดับฮอร์โมนเพศชายที่ดี และความสะดวกสบายของต่อมลูกหมาก คุณสามารถหาได้ในความคิดเห็นที่ปักหมุดด้านล่าง สารสกัดจากแตงโมกับแอลซิทรูลีนสำหรับการสนับสนุนการไหลเวียนเลือดที่นุ่มนวลผ่านไนตริกออกไซด์สูตรผสมขั้นสูงเพื่อปรับปรุงการไหลเวียนเลือดและประสิทธิภาพ ด้วยโคเรียน ทองกาดอาลี เมล็ดฟีนูกรีก รากกระถินเทศ และซิทริน เพื่อส่งเสริมการไหลเวียน ความอดทน ความใคร่ และความสะดวกสบายในการปัสสาวะ สูตรสนับสนุนฮอร์โมนเพศชายเพื่อเพิ่มความใคร่และพลังงาน เมื่อรวมกับการนอนหลับและการออกกำลังกาย และสูตรเพื่อความสะดวกสบายของต่อมลูกหมาก ที่บรรเทาการไหลของปัสสาวะ และความเร่งด่วนในเวลากลางคืน ใช้มันเพื่อเสริมไม่ใช่แทนที่ การสื่อสาร ความยินยอม และหลักการพื้นฐาน ใจดีหน่อย ชัดเจนหน่อย อย่าเพิ่งรีบร้อน เซ็กส์ที่ดีที่สุดคือเซ็กส์ที่คุณสองคนวางแผนร่วมกัน ขอบคุณที่รับชม